อือหือกกอกสเตชันสวัสดีค่ะ แก๊งจำปาทำอะไรกันคะ น้องๆแก๊งจำปาวันนี้ ไม่มี อือหือ
นายน่ะเหลือตีนอีกข้างนึงยังไม่จุ นายเหลือตีนอีกข้างนึงยังไม่จุ
โอ้โหเล่นอะไรกันครับ ของเล่นใครเอ่ย ของเล่นน้องน้ำมนต์เหรอครับ ของพี่อม
ของผมน่ะตรงคอมันหักแล้วมันหมุนไม่ได้
อือหือ อืมมันคืออะไรครับ โอ้โห
เบรกนะคุณนะ
มันคืออะไรครับ
โรลเลอร์เบลด
แรงแล้วแรงแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแรงแล้ว
โรลเลอร์เบด อืม
อันนี้เป็นโรลเลอร์เบลด
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอก่อน
แบตหมดหรือเปล่า
เดี๋ยวกันเลย ไม่แบตมันอยู่ตรงนี้นี่คือความเลี้ยว
อ๋อ
มันแรงเกิน
ได้แล้ว
ถ้าเป็นอย่างนี้ต้องปิดเปิดใหม่ไม่งั้นสวยแน่นอน
อืมอืม ครับ อ่าตอนนี้ตอนนี้น้ำมนต์เป็น expert ในกลุ่มเพื่อนแล้วนะครับ
อืมอืม
อยู่ตรงๆขาตรงๆ
กี้หนูก็ลงเป็นแล้วนะไอ้
ขาตรงๆห้ามงอขาตรง
ไอ้มอน
น้ำมนต์เป็น
กี้ก็ลงเป็นแล้วนะ
อาจารย์ train trainer ให้กับเพื่อนๆนะครับตอนนี้
ขาตรงนะจ๊ะคุณขาตรงๆไม่งั้นไม่ได้
ไหนพี่น้ำมนต์ถ่ายทำให้ดูสิครับ
สาธิตเป็นตัวอย่างครับ
โอ้โห อืม
อ่า
ผมไม่เคย
ตรง
ไปด้านหน้า
เล่นไง
ๆนี่อยู่
เพราะผม
ไปด้านหน้าทำไง
เฉยๆนะนี่
เพราะผมผมไม่เคยเล่นไงผม
ไปด้านหน้าทำไง ต้อง
เนี่ยถ้า
ก็เลยทำไม่ได้
จะเอียงไปอย่างนี้ก็ได้แต่อย่างนี้ไม่ไปต้องเอาตีนแบบเอาเหมือนเอาตีข้างหน้าแล้วจิกลงครับเนี่ย
ต้องเอ็นไปใช่ไหม
ก็เอียงตัวไปมันก็
อ๋อจิกไปข้างหน้า
โอ้โห
เพราะผมเล่นไม่เป็นไงผมก็เลยทำไม่ได้
ซ้ายล่ะถ้าถ้าซ้ายถ้าขวาล่ะทำไง
เอาบังคับบังคับ
ถ้าอยากให้หัน
ถ้าบังคับซ้ายล่ะ
ป้าป้า
หลังแบบ
อยากให้ไปด้านหน้าเอาเอาส้น
ถ้าอยากให้หมุนแบบอย่างนี้ก็กดเอาเอาส้นเท้ากดข้างนี้
ป้า ป้าครับ ป้า
ครับผม
ป้าครับ
อ๋อ
รู้ไหมทำไมคุณถึงทำไม่ได้คุณไม่เคยเล่นนะ
มันรับการสัมผัสจาก
อ๋อ เดี๋ยวเจ้าคุณก็เล่นเก่งครับผม
ปลายเท้าเรา
ถ้าอยากจะให้มาตอนนี้
อืม
พี่โตของไอ้บนให้
ก็จิก ก็เนี่ยมันก็จะหมุนไปเนี่ย
ครับอืม
มันมันเล่นยากไง ผมผมไม่เคยเล่น
จิกเท้าใช้ใช้น้ำหนักช่วย
พี่ฝึกสองวันพี่ก็เล่นเป็นแล้วตรงนี้เพราะพี่ฝึกเล่นทั้งวันแล้วเล่นตั้งแต่เช้าจนค่ำ
อืม อืม
พี่เล่นพี่ไม่เคยล้มตรงนี้นะเล่นก็พอเลย
อันนี้เป็นของเล่นจากอเมริกานะครับ
อืมโรลเลอร์เบดอืม
เอฟ ซี น่าจะส่งมาให้คราวก่อนอู้ตั้งนานแล้วเนาะน้องน้ำมนต์เนาะ
อืมเท่จังเลยนะ โอ้โหไม่ได้ลำแต่ก็มีเครื่องเล่นอยู่เนาะ ไม่ได้ลำแต่ก็มีอะไรสนุกสนุกอยู่
เอ๊ะจะหันเร็วทันนี้ได้หรอ
อืม เก่งจังเลย โอ้โห นั่งขับก็ได้
ดี
โอ้
ดี
นั่งนั่งนั่งได้มุมดี นั่งนั่ง ได้มุมหางพญานาคด้วยสวย
เรามีการตีมือกันด้วยนะ
อืมอืม
พี่หนูนา
นี่ลงตา นี่นี่
พี่หนูนา
ห้าวข้างเลิกขึ้น ข้างเลิกก็ได้ลงไปต้องเร็วเดินงานนะตายได้
อืม
อ่ะมาดิกันพ่อมาดิ
ไปแล้วครับ โอ้โห เวลาเคลื่อนย้ายหิ้วไปเลยนะครับ
โอ้โหจะเราฝึกใหม่
มนต์นำทีมแก๊งจำปาเล็กครับ
ได้ เด็กเล่นอยู่ทางไม่ได้อันตรายแน่
อ๋อ เด็กเล่นที่ทางไม่ได้อันตราย
อาจจะขึ้นขึ้นเลยค่ะตรงตัวของข้างหน้าก็ก็ได้
น้ำเพชรขึ้นสิคะน้ำเพชรลองสิอ่าน้องนาย
นายลองขึ้นแบบนี้ก่อนเออดีมากดีมาก
นั่งลงมันได้วิวสวย
ดีดีดีนายขาตรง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 ๆเออ นี่เองโตนี่เองโตตรงตรงตรงเลย
ตัวตัวตรง
ยาวโผล่โกนลงมาไหม ตรงตรงยืนเข้าก็เราต้องซาดหนึ่งตะโก
อยู่ตรงเคารพธงชาติ
ประเทศไทย
เออเออถ้าจะไปมันต้องเองโตแค่จิกตีนไปคอยจิกตีนไป ก็สองข้างด้วยจิกก็สองข้างด้วยเออ
ดี
โอ้โหน้องนายเก่งจัง
แล้วถอยหลังมึงดู ถอยหลังถอยหลัง
อืม
เอาตายหมุนมันตาย พุ่ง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 
หมุนติ้วติ้วเลย
<laughs> อ๋อ
ตายแน่เมื่อกี้ตายแน่ถ้าไม่หยุดหมุนเพราะมันจะหมุนหมุนจะปิวเลยแหละ
มันจะหมุนไปเรื่อยๆเหรอ อ๋อ
ไปอ๋อ เพราะว่าข้างหนึ่งนายไม่เหยียบไฟก็เลยไม่ติด
ถ้าเหยียบข้างไหนมันจะขึ้นข้างนั้นเหรอ
ถ้าเหยียบข้างไหนสนิทมันก็จะติดข้างนั้นเลย
ไฟจะขึ้น น้ำเพชรขึ้นนี่น้ำเพชร
ทุกคน
อ่ะอาจจะคุณอีกรอบครับ
เร็วๆเอาเลยเอาเลย อย่าช้าอย่าช้าเอาตีข้างหนึ่งขึ้น เจ้าคุณต้องแบบ โดดขึ้นเลย
เดี๋ยวคุณยังยังสู้น้องนายไม่ได้นะ
เอาเลย
เนี่ยน้องนูนยังยั้งตัวไม่เป็น
น้องนายฝึกเก่งกว่า
เอ
เออเออ
อ เอาเอาเอา
เออเออ
เอา
น้ำเพชรขึ้นสิน้ำเพชร
เดี๋ยวก็เก่งฝึกไปฝึกมาเดี๋ยวก็เก่งเพลลองขึ้นแบบเร็วๆมึงดู
อืม ช่างตัวได้ช่างตัวได้ก็ได้แล้ว
เออเฮ้ย โอ้ยเกือบเกือบ แล้วตีไหมนี่โอ้ยเหยียบตีอะไรโอ้
เหยียบตีนไอ้
ตอนนี้นายเริ่มเก่งแล้วนายเริ่มเล่นเป็นแล้วนายเริ่มเข้าใจวิถีมันแล้ว
เออ อืม
ถ้าเข้าใจวิถีมาสองวันก็เป็นแล้ว
อืม <laughs>
นี่นี่ต้องเอาแบบเร็วๆเลยทุกคน
ต้องขึ้นอย่างนี้เหรอ
แล้วก็เอาตรงๆเห็นไหมถ้าเหยียบถ้าเหยียบข้างนึงมันสนิทไปก็ไม่ติด
ต้องขึ้นอย่างนี้เหรอ
พี่น้ำมนต์เก่งแล้วเนาะ
ผมเก่งแล้ว
อ่าเทรนน้องๆได้แล้ว
ผมยังไม่ได้ฝึก
แต่ถ้าหมุนอย่างนี้นะ ตายแน่นอนถ้าคุมไม่ได้หน้าเลยแบบ จนหน้าปิวเลยหน้าจะหยุดไม่ได้แล้วปิวเลยเนี่ย
อืม
ผมเคยแล้วรอบหนึ่งตีลังกา
เออ ผม
อืม
เจ็บคอมาก
เคยแล้วรอบหนึ่ง
<laughs>
อันนี้ขนาดไม่ได้ขี่มาหลายปีหนึ่งแล้วนะเนี่ย
อื
เหรอ
วิธีเดินใหม่
ม
วิธีเดินแบบใหม่
ปีหนึ่งเลยเหรอ
อย่างน้อยก็พอชินอยู่
ป้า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 วิธีเดินแบบใหม่
อืม อืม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 
ตัวนี้อย่าทำแรงนะก็ไป นี่เนี่ย
นี่ครับเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของเด็กๆนะครับ
มันถ้าปล่อยข้างหนึ่งมันจะไปเลยนะถ้าปล่อยข้างหนึ่งนะ ต้องเอาสองข้างถ้าไป
อืม ของเล่นไฮโซด้วยเนาะโอ้
เด็กเขาก็ได้เล่น
ไปพร้อมกันเลย
โหไม่ได้รำก็มีของเล่นไฮโซเล่นอยู่เนาะนี่เนาะ
จำไว้นะจำไว้นะถ้าเดินหน้าก็ไปสองข้างถ้าไปข้างถ้าจะไปด้านนี้
เด็กแก๊งจำปา
แบบถอยหลังเดี๋ยวไปอย่างนี้เออถ้าจะไปด้านนี้ก็ใช้ส้นเท้านะกด
ถอยหลังนะ
ถ้าจะไปด้านนี้ก็ใช้นี่กด
นี่น้องน้ำมนต์กำลังเทรนน้องๆนะคะ
มาเนี่ย
หลังอ่ะ
เทรนน้องเจ้าคุณน้องนายน้องน้ำเพชรค่ะ
ถ้าเดินหลังก็พุ่งมาข้างหน้าให้มันพอดีแต่ตรงนู้นก่อนเนี่ย
แก๊งจำปาเล็กนะคะ
มา
อ่า
ก็ใช้ส้นเท้าทั้งสองนะกดอย่างนี้
อืม
ก็จะไปกดไปค่อยๆเอาตีเอียงถ้าไม่ขยับมันก็อยู่เฉยๆที่อยู่นี่
นี่นะคะ เป็นความน่ารักน่ารักของเด็กๆแบ่งปันกันค่ะ
เป็นของเล่นที่ไฮเทคมากเลยนะเนี่ย นะ มันเป็นของเล่นที่ไฮเทคมากเลยนะเนี่ย
อืม สุดยอดเลยนะคะ
มันมันไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย
ถ้าจะลงให้มันหมุนแรงก็
อืม
อืม
ปล่อยท้าแบบไม่เก่ง
ค่ะ
แล้วก็พยายามมาขึ้นขึ้นมา
ค่ะ
ครับ
นิดนึงมันจะหมุนไปค่อยๆอ๋อ
อื ม น้องน้ำมนต์ train น้องๆค่ะน้องๆอืม
ตี กลางตรงนี้
train ต่อค่ะ ทีละคนทีละคนค่ะ
ไอ้โดดเออ
ตัวเล็กนี่น้องนายค่ะ
ยังไม่ตินติดข้างนี้ยังไม่
อืม
ยังไม่ยังไปไม่ติดนั่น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 
นี่นี่ นี่น้องนายเออจัดไปลูกจัดไป
นั่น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 
เออ
หมุนหมุนตายตายเออ
ตาย <laughs> ตายไหม น้องนายสู้สู้น้องนายสู้สู้
โอ้ตายตาย
น้องนายสู้สู้น้องนายสู้สู้
ได้เห็นไหมนายตีนมันสั้น
โอเคครับผม ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด subscribe ให้ช่องกกอกสเตชันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคงจบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ